รายการต่อไปนี้เป็นรายการมั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ผู้ชมที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ปีขึ้นไป ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม คำเตือน ควรมีบุตรหลานให้คำแนะนำ และคอยนั่งเป็นเพื่อนอยู่ข้างๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องๆครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะสนุกกับอะไรบ้างครับผม ไปกันเลยครับ โอ้ วันนี้ท่าทางจะมีอะไรแปลกใหม่มากมายด้วยนะครับเนี่ย อ๋อ แต่ก่อนอื่นผมขอตีลังกาก่อนนะครับ เออ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ภารกิจที่ผมต้องทำทุกวันเสร็จแล้วครับ ปึ๊บ โอเค ขอบคุณครับคุณมือ อุ้ย มีอะไร โอ้ สวยจังเลยครับ สวยมากเลย เดินไปในทาง โอ้ สวยงาม นี่อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เตาอะไรครับเนี่ย ไม่แน่ใจ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอ๊ะ ผมจะ อุ้ย อุ้ย ยังไง หรือว่าเราไม่ควรไปยุ่งกับเขา อ๋อ ยังไงครับเนี่ย ว้าว เอาอย่างนี้ก็ได้ครับ เอาอย่างนี้ก็ได้ เอาอย่างนี้ก็ได้ ไม่มีปัญหา อ้าว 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 ปึ๊บ โอเค โอเค ผมเจอ อุ้ย อุ้ย ไม่นะ ไม่ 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 วันนี้มันไม่ได้นะครับ อันนี้รายการต่อไปนี้ไม่ใช่รายการทั่วไปแล้วนะครับเนี่ย มันเป็นรายการที่ ห้าสิบบวกเลยนะเนี่ย ควรใช้วิจารณญาณอย่างแรงเลยนะครับ เอ่ย อะไรกันครับเนี่ย อะไรกัน ว้าว ว้าว อะไรครับ ผมเดินมาตรงไหน ว้าว วุ๊บ ว้าว ว้าว โอ้ย ผมดีใจมากเลย ว้าว โอเค โอเค โอเคครับ โอเคครับ โอ้ ช่างสนุก ว้าว สนุกจริงๆนะครับวันนี้ เออ ว้าว อีกแล้วครับ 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 น่ากลัวจริงๆนะครับ อันนี้ผมไม่ชอบเลยนะครับเนี่ย โอ้ย เห็นไหมครับ โอ้ ผมไม่ชอบเลย ทำไมคุณทำแบบนี้ครับ ผมเงียบไปเลยนะครับเนี่ย เพราะผมต้องดู ผมต้องระวังมาก โอ้ย มากเกินไปแล้วนะครับ อ้าว ผมจะได้เกือกใหม่ ฟุบ วันนี้มีตัวอะไรแปลกๆมาด้วยนะครับผม ก็เหมือนตัวเม่นเลยนะครับ ว้าว ว้าว อ่า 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 ว้าว โอ้ ว้าว ว้าว <laughs> เออ ผมได้อีกแล้ว ผมต้องหาหลายอันมากเลยนะครับ ว้าว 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 ฟู อ่า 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 อีกนิดนึง อีกนิดนึงนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ ว้าว ได้แล้วครับ ได้แล้ว ว้าว อุ้ย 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 ยังไงดี เดี๋ยว เดี๋ยว จะระวังอะไรก่อนดี เออ ไม่ไปยุ่งกับเขาดีกว่า โอ้ย อ้าว ได้อันนี้อีกแล้ว ดีใจด้วยครับ ว้าว ดีใจ ดีใจที่สุด ว้าว นี่แน่ โอเค โอเค ปึ๊บ โอเคครับ โอเคครับผม โอเค เอาข้างล่างนิดหน่อย นี่ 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 ว้าว ได้ ได้ ได้ครับ ได้ครับ ตรงนี้ยังจะมีแมงมุมอีกเหรอครับ ว้าว โอเค ผม ผมจะกลับแล้วนะครับ น้องๆ แล้วเจอกันนะครับ อ้าว น้องๆครับ รอสักครู่นะครับ โอ้ย ปวดเมื่อยไปหมดเลยนะครับวันนี้ เพราะว่าผมต้องระวังมากเป็นพิเศษนะครับ เออ เข้าไปยังไม่ได้อีกแล้วนะครับ <laughs> เออ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณายืนห่างๆประตูนิดหน่อย โอ้ย มีอย่างนี้ด้วยนะครับ ทำไมผมต้องห่างประตูล่ะครับ โอ้ย ผมจะได้ไปตอนไหนครับเนี่ย หรือว่าผมต้องเอาอันนี้ก่อน ก็ได้นะ หนึ่ง สอง สาม ว้าย ผมเอาไม่ได้ <laughs> ผมเอาไม่ได้ โอเค บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ